ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมาแก้ตัวรอบที่แล้วนะครับ ผมมาเล่นกับน้อง ผมเพิ่งรู้นะครับว่ามันมีคลาสด้วย แต่ผมไม่รู้หรอกนะว่ามันจะทำให้เรายังไง แต่เดี๋ยวผมจะซื้อสักหนึ่งตัวเพราะเพชรผมมีร้อยกว่า ผมจะซื้อตอนนี้ พออยู่มั้ง กดซื้อ นี่ครับน้องผม เนี่ยตัวเขียวๆ หัวเขียวๆ อยู่ไหนเนี่ย มานี่ อยู่ไหนมานี่ อยู่ไหนของมันนะอันนี้นี่นี่ครับ นี่น้องผมเอง เราเริ่มกันเลยครับ ไป ง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าผมเริ่มเรียนรู้จาก อี พี ที่แล้วที่ผมแนะนำเกมไปอ่ะ ผมก็ได้รู้ว่าผมจะขุดดิ่งลงไปเลย ผมจะไม่ขุดเป็น เป็นแบบพงหญ้าแบบนั้นแล้ว ผมจะขุดแบบให้มันดิ่งลงไปเลย เรามาซื้ออาหารกินก่อนนะครับ โดนัท ไอ้ที่มันเป็นขนมปัง พวกขนมปังเนี่ย ให้พลังงานเราเยอะมาก ผมขอขุดไปก่อนนะ มาละ เป็นโพรงละ เดี๋ยวผมจะ ผมรู้สึกว่ามันลงลึกมากพอแล้วนะ ที่ผมขุดมาสักพักแล้วเนี่ย ของเยอะมาก เก็บอันไหนก็ไม่ถูกเลย ผมลงมาลึกมาก เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอขุดอีก สักหน่อย ผมรู้แล้วทำไมผมแบบมาแล้วทำไมมันถึงแค่นี้ ผมเข้าผิดรู น้องผมขุดไว้ตรงนี้แต่ผมเข้าผิด เดี๋ยวผมไปเข้าอีกรูนึงก่อน ก็ว่าทำไมมันหายไปไหนแล้วของอ่ะ ผมจะวาร์ปก่อน ผมจะเข้าอีกรูนึง เพราะว่าน้องผมมันเนี่ย ตรงนั้นอีกรู ตรงนี้อีกรู เนี่ย น้องผมมันขุดแล้วผมจำทางไม่ได้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปแต่รูตรงเนี้ยลึกมาก ผมก็ว่าแล้วทำไมมันถึงแค่นี้วะ ทั้งที่ขุดมาสักพักแล้วเห็นไหมครับ ของเยอะมากที่มันลึกลงมานะของโคตรเยอะ แล้วมันสวยมากสีแต่ละสีนะ แต่ว่าคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมผ่านเกมนี้หรือยัง มิ้นบอกผมเลยนะ อาหารกลางวัน แต่ผมไม่ ผมไม่ไปเอานะ เพราะอาหารผมตุนไว้แล้ว เดี๋ยวนี้คือทริคของผมเล็กๆน้อยๆที่ซื้อ ซื้อเอาครับ แล้วเราก็จะมีเวลาขุด เมื่อกี้เราได้ทำงานระเบิด ระเบิดหลุมไปแล้ว เพราะว่าช่วย มันก็ช่วยเราบ้างนะ เดี๋ยวก็จะถึงแล้ว เดี๋ยวผมขอขุดก่อนนะครับ แล้วผมจะ จะมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง ขายสินค้า ผมขายสินค้ามาประมาณหลายรอบแล้ว ได้น้อยมาก ได้ไม่ถึงสี่สิบเลย ผมขุดมาเนี่ย ของมันได้น้อยมากๆ ผมซื้อของกินก่อน น้ำโค้กเหรอ เฮ้ย ระเบิด ระเบิด ผมจะซื้อระเบิด ระเบิด เนี่ย สิ่งที่เราจำเป็น มาแล้ว นานๆมันมาทีนะ ผมขอตัวขุดก่อนนะครับ แล้วผมจะมาตัดมาถ่ายอีกรอบนึง นี่ครับทุกคน ผม ผมใกล้แล้ว ผมจะระเบิด เอ้ย ไม่ใช่ ผมไม่มีระเบิด ลืมเลย แล้วขุด นี่ไง นี่ไง ทุกคน ผมจะถึง เราต้องหนีใช่ไหมเนี่ย อะไรเนี่ย ทำยังไงเนี่ย อะไร อ๋อ ตำรวจมาเห็นเรา เราต้องวิ่งหนีเหรอ ใช่ เราต้องวิ่งหนี อะไรอะ ค้นหาบันได อุ้ย อุ้ย ผมรู้สึกผมกลัวมาก อุ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวทุกคนครับ ผมขอตั้งสติแป๊บนึงนะ รู้สึก รู้สึกตื่นเต้นมาก ผมไม่เคยทำอย่างนี้เลยนะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้น้องผมเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมอะก็น่าจะตายแล้ว กูตายจริงๆ ไอ้น้องผมอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไงน้องผมวิ่งมาแล้ว อ๋อ ผมแพ้ ผมตาย ผมโดนจับ โอ้ย ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่าคุณผ่านด่านนี้หรือไม่ แล้วผมจะมาเล่นเกมต่อไปให้ดูนะครับ